สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนมากินกระบองเพชรค่ะ นี่ค่ะทุกคน ได้มาจากตลาดค่ะ มีสีม่วงค่ะทุกคน ล้างแล้วค่ะ ส่วนรอบๆหน่วยมันนะคะทุกคน รอบๆหน่วยมันก็จะเป็นหนามเป็นขนค่ะทุกคน อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงเป็นปุ่มปุ่มนี้เนาะค่ะ ก็สิมีขน เป็นขนเป็นขนแข็งๆน้อยๆค่ะทุกคน ตามปุ่มนี่ค่ะทุกคน แต่ว่าก็เอาสกอตไบรท์ขัดออกได้แล้วค่ะ ก็จะมีสีเหลืองพร้อมค่ะ สีเหลืองแล้วก็จะมีสีม่วงค่ะทุกคน สีม่วงก็ข้างในก็จะเป็นสีม่วง ถ้าเป็นสีเหลืองข้างในก็จะเป็นสีเหลืองเลยค่ะทุกคน ข้างในก็จะมีเม็ดแข็งๆค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน มาลองปาดกินเบิ่งค่ะ ว่าจะเป็นรสชาติจั่งใดเนาะค่ะ สีม่วงค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีเม็ดข้างในนำค่ะ เม็ดก็จะเป็นเม็ดแข็งๆน้อยๆค่ะทุกคน อันนี้ก็ปาดทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะ นี่ค่ะ ปาด ก็ผ่า ผ่าลงมาแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นรอยผ่าค่ะทุกคน เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ฉ่ำๆ สีม่วงๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนื้อก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ข้างในก็จะมีเม็ดเล็กๆค่ะทุกคน แข็งๆ แต่ก็เห็นเขาเจ้าพากันกินอยู่ค่ะ เม็ดมันเนาะค่ะ ก็กินได้อยู่ค่ะ รสชาติก็จะเป็นคล้ายๆกับบักหุ่งสุกบ้านเฮาค่ะ แซ่บพอกินอยู่ค่ะทุกคน หวานแต่ก็ว่าบ่หวานหลาย บ่หวานจนเลี่ยนค่ะ หวานพอกินค่ะ สำหรับคนที่บ่ค่อยมักหวานปานใดเนาะค่ะ แซ่บอยู่ค่ะทุกคน ค่ะทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ ไฟก็บ่ค่อยสว่างปานใดค่ะ มืดๆค่ะ ค่ะลืมบอกทุกคนไปค่ะว่าไอ้ลูกกระบองเพชรอะค่ะ มีสรรพคุณมากมายหลายอย่างคือกันเด้อค่ะ เป็นไอ้คล้ายๆว่าผลไม้ช่วยลดน้ำหนักได้พร้อมค่ะ มีไฟเบอร์สูงมากเลยค่ะ แล้วก็มีวิตามินซี วิตามิน เอ แล้วก็เป็นผลไม้ช่วยลดน้ำตาลในเลือดพร้อมค่ะทุกคนบ่รู้ว่าที่เว้ามาจะถูกบ่เนาะค่ะ แต่ว่าฟังฟังอยู่ในเน็ตในหยังเพิ่นก็เว้ามาแบบนี้ค่ะ และก็มีประโยชน์อาจจะมีประโยชน์มากมายหลายอย่างก่อนก่อนที่เว้ามาค่ะที่ที่รู้ๆมาก็คือคล้ายๆว่าผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักได้ดีเยี่ยมอีกผลไม้ชนิดหนึ่งเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งลูกนี้กันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักเนาะค่ะก็เป็นผลไม้ที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดพร้อมเด้อค่ะทุกคน นี่เป็นสีเหลืองค่ะทุกคน เนื้อสีเหลืองค่ะฉ่ำๆค่ะทุกคน โอ้ยแกคือผู้หายค่ะทุกคน เบิ่งเด้อค่ะ สีเหลืองฉ่ำๆค่ะทุกคน ส่วนเม็ดก็จะเป็นแข็งๆค่ะทุกคน อันนี้ก็คือกลืนไปเลยเนาะค่ะ สีเหลืองเนื้อจะเป็นผงๆค่ะทุกคน อืมก็ถือว่าแซ่บอยู่เด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลองลูกนี้เบิ่งค่ะทุกคน ลูกสีม่วงเบิ่งก่อนค่ะ เนื้อสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคน สดๆเลยนะคะทุกคน เพิ่นน่าจะเพิ่งเก็บมาค่ะ ก็ถือว่าแซ่บอยู่เด้อค่ะทุกคน เพิ่งกินเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกคือกันค่ะทุกคน ช่วงนี้ที่ตูนิเซียกะ ผลไม้ช่วงนี้ที่ตูนิเซียกะมีกะที่วางขายอยู่นำข้างทางค่ะทุกคน ก็จะเห็นส่วนมากก็จะเห็นลูกกระบองเพชรค่ะ แล้วก็เป็นลูกทับทิมค่ะทุกคน ค่ะทุกคน ขนหลายหลายค่ะทุกคน ต้องคอยระวังค่ะ อยู่ตามปุ่มนี่ค่ะ เราต้องคอยระวังค่ะ ล้างดีๆ เพราะว่าถ้าสมมติมันปักมือเข้าไปแล้วก็บ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ มันจะเป็นขนน้อยๆสีขาวๆค่ะทุกคน พันธุ์สีม่วงค่ะทุกคน ก็ถือว่าผ่านอยู่ค่ะทุกคน เม็ดก็เป็นเม็ดๆน้อยๆแข็งๆคล้ายๆเม็ดแบบอันฝรั่งบ้านเฮาค่ะทุกคน คล้ายๆเม็ดบักซิดาบ้านเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าเมืองไทยเฮาก็จะมีคือกันนะคะทุกคน เพราะว่าเห็นในเน็ตในหยังก็หลายอยู่ค่ะ อยู่เมืองไทยประเทศไทยเฮาก็มีแล้วเนาะค่ะ แซ่บพอกินได้อยู่เนาะค่ะ ครั้งแรกที่เคยกินค่ะทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ